พอเราเชื่อใจใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ พอเรากลับมาเชื่อใจในตัวเองนะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันถูกต้องแล้วอะ พอเรากลับมาที่ตัวเราเองใช่ไหมคะ พอเรากลับมาที่ตัวเองอะคนบางคนจะออกไปจากชีวิต บางสิ่งบางอย่างจะเปลี่ยนแปลง แต่ที่สำคัญก็คือว่าคุณจะไม่ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง ฟ้าว่านี้เป็นจุดตกมาตายอะ ทุกคนเวลาเราใช้แบบเดินทางหรือว่าทำอะไรก็ตามนะคะ ในเรื่องของการ manifest อะให้ทุกคนแบบรู้สึกดีกับการเปลี่ยนแปลงอะการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่สะดวกสบายช่วงแรก แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีอะค่ะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณเคยแบบว่าเห็นข่าวที่ดาราเขาเลิกกันไหม แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย คบกันมาตั้งนานเลิกทำไมอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายอะเราก็จะเห็นเขาไปแมทช์กับคนที่เขารู้สึกว่าแบบมันใช่กว่า เราอาจจะมองจากชีวิตคนอื่นก็ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่สะดวกสบายในช่วงแรก แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดี มันจะพาไปในที่ที่มันเป็นของเราเสมอ